สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับ เรียนคำศัพท์ระดับสูงนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปเริ่มเรียนเลยนะครับ Abhorrent, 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 abhorrent น่ารังเกียจ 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 Abject, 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 abject ต่ำต้อย น่าสมเพช ต่ำต้อย น่าสมเพช ต่ำต้อย น่าสมเพช Abrupt, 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 abrupt กะทันหัน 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 หรือว่าใช้คำนี้ก็ได้นะครับ ทันทีทันใด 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 Acclaimed, acclaimed, acclaimed ได้รับการยกย่อง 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 Acute, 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 acute รุนแรง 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 เฉียบแหลม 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 Adamant, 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 adamant แน่วแน่ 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 Adroit, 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 adroit ชำนาญ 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 หรือว่าคล่องแคล่ว คล่องแคล่ว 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 Affable, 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 affable เป็นมิตร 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 หรือว่า น่าคบ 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 Agile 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 คล่องตัว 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 หรือว่า ว่องไว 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 Altruistic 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 เห็นแก่ผู้อื่น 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 Ample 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 กว้างขวาง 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 หรือว่า มากพอ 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 Animated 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 มีชีวิตชีวา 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 Antagonistic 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 เป็นปฏิปักษ์ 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 Appalling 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 น่าตกใจ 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 แย่มาก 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 Arduous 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 ยากลำบาก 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 Articulate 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 ชัดเจน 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 หรือว่ามีเหตุผล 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 มีเหตุผล มีเหตุผล Astute, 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 astute หลักแหลม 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 หรือว่า ชาญฉลาด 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 Audacious, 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 audacious กล้าหาญ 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 หรือว่า บ้าบิ่น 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 Auspicious, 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 auspicious เป็นมงคล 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 Austere, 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 austere เรียบง่าย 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 เคร่งครัด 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 Belligerent, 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 belligerent ก้าวร้าว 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 Benevolent, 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 benevolent เมตตา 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 หรือว่า ใจดี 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 Bewildered, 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 bewildered สับสน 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 Blatant, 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 blatant โจ่งแจ้ง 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 Boisterous, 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 boisterous อึกทึก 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 หรือว่าสนุกสนาน สนุกสนาน สนุกสนาน Brazen, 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 brazen หน้าด้าน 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 Brisk, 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 brisk กระฉับกระเฉง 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 Brittle, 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 brittle เปราะบาง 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 Brutal, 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 brutal โหดร้าย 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 Buoyant, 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 buoyant ระเริง ระเริง ร่าเริง ร่าเริง หรือว่า ลอยน้ำได้ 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 Careless, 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 careless ใจแข็ง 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 ไร้ความปราณี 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 Candid, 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 candid ตรงไปตรงมา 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 Capricious, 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 capricious เปลี่ยนแปลงง่าย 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 หรือว่าไม่แน่นอน ไม่แน่นอน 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 Cathartic, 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 cathartic ช่วยชำระล้างอารมณ์ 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 Caustic, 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 caustic เสียดสี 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 กัดกร่อน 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 Cautious, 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 cautious รอบคอบ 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 หรือว่าเราสามารถแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ ระมัดระวัง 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 Charismatic, charismatic, charismatic มีเสน่ห์ดึงดูด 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 Chauvinistic, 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 chauvinistic ชาตินิยมสุดโต่ง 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 Chronic, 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 chronic เรื้อรัง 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 Clandestine, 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 clandestine ลับๆ ล่อๆ ลับๆ ล่อๆ ลับๆ ล่อๆ Coercive, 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 coercive บังคับ ขู่เข็ญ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  Cogent, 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 cogent น่าเชื่อถือ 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 หรือว่า หนักแน่น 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 Colossal, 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 colossal มหึมา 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 หรือว่าแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ยิ่งใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่โตมโหฬารนะครับ Complacent, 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 complacent พอใจในตัวเอง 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 หรือว่าภูมิใจนะครับ หรือว่าภูมิใจ ภูมิใจ Compelling, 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 compelling น่าสนใจ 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 หรือว่า โน้มน้าวใจ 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 Composed, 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 composed สงบ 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 Condescending, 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 condescending ดูถูก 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 หรือว่า วางอำนาจ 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 Conspicuous, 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 conspicuous สะดุดตา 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 Contemptuous, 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 contemptuous ดูหมิ่น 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 Contrived, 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 contrived เสแสร้ง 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 ไม่เป็นธรรมชาติ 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 ไม่เป็นธรรมชาติ